สวัสดีครับ ผมเชฟเอ็กนะครับ ก็ในนามตัวแทนของกลุ่มเชฟไรเดอร์นะครับ เริ่มแรกเลยเชฟไรเดอร์นี่ก็เป็นกลุ่ม เชฟฮะเป็นคนที่รักการทำอาหารอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์สักพักพอเรามีหลาย ๆ คนเขาก็รวมตัวกันขี่แบบขี่ฮาร์เลย์ไปตามโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปทำอาหารให้กับเด็กด้อยโอกาสอะไรเงี้ยครับ ถ้าครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราก็โรงเรียนมันมีที่กำแพงเพชรครับเขาสร้างหลังคา คืองบประมาณเขาไม่พอเขาสร้างไว้แต่เสาครับ คราวนี้เขาก็เลยติดต่อทางเชฟเข้ามาว่าเออ ทำยังไงดี เพราะว่าเด็กเวลายืนเข้าแถวหรือจัดกิจกรรมอะไรเงี้ยมันก็จะต้องตากแดดตากฝนอะไรเงี้ยครับเออเราก็เลยแบบ อ่ะลองแบบระดมทุนแล้วกันจัดเป็น Chef's Table ขึ้นมาคุยกันเฉพาะพวกเชฟทั้งเชฟมิชลินเชฟกระทะเหล็กอะไรเงี้ยก็แบบเออน่าจะแบบจัด Chef's Table แล้วหาเงินมาสร้างหลังคาให้เขา ครับวันนี้ก็จะเป็น Chef's Table นะครับเป็นครั้งที่สองก็ คือเราจัดงานนี้เพื่อที่จะไปสร้างอ่างล้างมือให้กับโรงเรียนอนุบาลครับที่จังหวัดอยุธยาครับก็โรงเรียนนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเงินแหละแล้วก็ช่วงนี้มันโควิด สิบเก้า เลยใช่ไหมฮะก็ โรงเรียนเขาก็ติดต่อมาคืออยากได้ไอ้ซิงค์ล้างมือให้กับเด็กอนุบาลเราก็เลยจัดโครงการ Chef's Table ครั้งที่สองขึ้นมา เพื่อที่จะระดมทุนไปสร้าง
ในในกลุ่มที่มาทำใช่
เชฟทั้งห้าคนใช่ครับเชฟก็จะมีเชฟแอนดี้นะครับเชฟคนนี้ก็เป็นเชฟไทยเลยที่ได้มิชลินหนึ่งดาวนะครับเขาได้ทั้งที่เมืองไทยแล้วก็ที่นิวยอร์กด้วยครับก็ชื่อเสียงดังครับ แล้วก็จะมีเชฟเอนะครับที่แบบ ได้ Top Chef Thailand เกี่ยวกับของหวานครับแล้วก็จะมีเชฟบาสเชฟบาสก็เป็น Top Chef Thailand กันปีล่าสุดเลยครับที่แข่งชนะครับเขาก็ชอบเหมือนกันในการขับขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยแล้วก็ครับแล้วก็อีกคนนึงก็เป็นเชฟเชอร์ครับก็เป็นเจ้าภาพเลยเพราะว่าวันนี้เป็นเจ้าของสถานที่
สถานที่ด้วยใช่
ร้านแม่บิ๊บใช่ครับ
แม่บิ๊กอยู่ที่ไหนครับพี่
แม่บิ๊บก็อยู่ซอยเจริญกรุงสามสิบครับก็ที่นี่ก็จะมีเป็นแบบสไตล์เป็นโอมากาเสะหรือว่า Chef's Table ครับนะฮะอาหารก็จะเป็นแนวแบบเป็นเนื้อที่แบบเป็นเนื้อวากิวเนื้อพรีเมียมทั้งหมดครับอ๋อเมนูวันนี้ไฮไลท์เลยหลักๆจะใช้เป็นของพวกเขาเรียกว่าของของในบ้านเราครับ local อย่างเนื้อวากิวนี่ก็เป็นเนื้อวากิวโคราชอย่างปลานี่ก็เป็นปลาช่อนทะเลจากภูเก็ตคือตอนนี้เรามองว่ามันแบบว่ามีโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับพวก ชาวประมงเอยหรือเกษตรกรเอยเนี่ย รายได้มันยังแบบว่ายังขายของไม่ค่อยได้ เราก็เลยแบบช่วย support เขาใช้ product เขาครับซื้อช่วยซื้อของเขาอะแล้วก็มาทำโปรโมท Chef's Table แล้วก็เผยแพร่ให้แบบลูกค้าได้รู้ด้วยว่าเราใช้ของของคนไทยครับครับก็ของเราก็มีเพจอยู่แล้วนะครับ Chef Rider search ง่ายๆเลยครับคำว่า Chef Rider ครับแล้วก็กิจกรรมของเราเนี่ย โดยปกติแล้วแต่ละเดือนเราก็จะมี ขับไปตามโรงเรียนต่างๆครับเดือนละครั้งนะครับไปทำอาหารกลางวันให้กับเด็กครับแล้วก็อย่าง Chef's Table อย่างปีหน้าก็คิดไว้ว่าน่าจะทำสักสี่ครั้งนะครับสัก quarter หนึ่งครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ซุปฟักทองแกงเลียงนะครับแล้วก็ส่วนปูตะนอยเนี่ยพอดี ทางชาวประมงทางภูเก็ตเนี่ยเขาแบบเขาหาปูมาแล้วปูตะนอยตัวนี้มันค่อนข้างจะหายากเขาก็เลยว่าเออเชฟมาช่วยทำเมนูอะไรสักหน่อยให้แบบเพิ่มมูลค่าให้เขาเชฟเคยเอาไปแข่งโอลิมปิกที่ลักเซมเบิร์กแล้วได้เหรียญทองมา
วันนี้เราก็มาอยู่กับกิจกรรม Bite and Ride นะครับ เป็นกิจกรรมที่สืบเนื่องมาจากตัว Freedom Challenge นะครับ Freedom Challenge คืออะไรนะครับ Freedom Challenge ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาเนี่ย ใครที่เก็บสะสมไมล์ Harley Davidson ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะแล้วเขาจะได้ของรางวัล ซึ่งตอนนี้ผ่านไปแล้ว เจ็ด วันนะครับ ที่เรามาที่นี่ก็คือ สี่ ท่านนะครับที่ได้ mileage ที่เยอะที่สุดนะครับ มาร่วมกิจกรรมนี้นะครับ สี่ รางวัลนี้จะมอบให้พิเศษสุดๆสำหรับลูกค้า AAS Harley Davidson of Metro เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะสำหรับงาน Freedom Challenge นะครับ เราสามารถไปติดตามงานนี้ได้ในเพจ Harley Davidson of Metro นะครับ